เปิดได้เลยครับ
ชื่อคุณ ปัญญาค่ะ
คุณปัญญานิรันดร์กุลครับเอ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้นะฮะก้มมานิดก็ไม่ได้ฮะไม่ได้
คุณวิเคราะห์สิคะว่าผู้ชายคนนี้รูปรูปร่างแบบนี้นิสัยจะเป็นยังไง
มี บ่งบอกเลยดวงตาบ่งบอกไหม
บ่งบอกอะไรบ้าง
เจ้าชู้
เอ้ยคุณคุณ
เก่งจริงค่ะดูตรงไหนคะเนี่ย
ดูผิดแล้วครับ ดูผิดแล้วครับ
ดูดวงตาเขาดิ ดวงตาเขาจะแบบมีแววไม่มีมีแววความเมตตาสูง
อ่า
อ่ะนี่แหละฮะ
ผู้หญิงมองเนี่ยละลายนะ
แววตาเป็นคนเอื้ออาทรครับเป็นผู้ที่มีแต่ให้
อืม เป็นคนมองการไกล
เป็นคนมองการไกลครับมีแต่ให้ฮะ
เลย เลย ใกล้ๆไม่มอง
คือใกล้ๆก็เห็นอยู่แล้วไงฮะจะมองทำไมนะฮะพูดดีนะ
ตอนนี้คือราคาเริ่มต้นก็คือ สองพันสามร้อย ล้านค่ะ
อืม
ค่ะ
เหรอ
ครับ
คุณเคยเจอตัวจริงเขาไหม
ผมก็เคยเจอตัวจริงเหมือนกันนะครับนะฮะแต่ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่คุยยากนิดนึง เพราะเขางานเยอะครับผมเเวลาจะขึ้นไปคุยก็ก็ก็จะจะยากนิดนึงครับ
อืม
บ้านบ้านใครครับนี่
คุณปัญญานิรันดร์กุลครับ
โอ้ใครอ่ะ
ผมเคยเห็นเขา เขาจัดรายการใช่ป่ะ
ครับผมทำรายการนะเจ้าของบริษัท
เหรอ
Workpoint ครับ
โอ้นี่คุณปัญญานี่เป็นคุณ
คุณปัญญานิรันดร์กุลผู้ที่มีแต่ให้ครับ
คนนี้เหรอเป็นเป็นปีๆครับผม
นี่แหละครับ ครับฮะ
ผู้ที่จะให้ครับเป็นเป็นปีปีปีเป็นปีปี
เป็นปีๆไปครับ
ครับเป็นปีปีไปครับบางปีก็ไม่ได้อะไรเลยครับ
ก็ดี เอาก็แสดงว่าคือเขาติดธุระ
ครับผม
อ่าใช่ไหมฮะ
รายการใหม่ปัญญาปันสุขใช่ไหม
มีแต่ปันสุขให้คนอื่นฮะ
ทำไมเขาไม่ปันคนข้างๆที่เวลาเขาคนเขาเดือดร้อนไปปัน
คนข้างๆเขามองเห็นแล้วว่ามีแล้ว
อยู่กันได้
เออ
มีกันแล้วอยู่กันได้แล้ว
ทำไมคุณถึงอยากว่าคุณปัญญาครับผม
ผมต้องวาดคุณปัญญาฮะเพราะว่าภาพมันหายไปฮะ
โอ้เหรอ
เป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะตอนนี้นะฮะมูลค่านะ
สวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับ
ผมจะบอกว่าหาค่าไม่ได้เลยครับ
เหรอ
ผมไม่รู้บารมีจะถึงหรอกครับท่านดูท่านดูมีสง่าราศีมากเลย
เป็นคนมีสง่าราศีเป็นนักบุญครับนะฮะผู้ที่มีแต่ให้
เออ นี่ผมวาดผมถือว่าเป็นมงคลสำหรับผมเลยนะฮะ
แต่ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวไม่เห็นพูดแบบนี้เลยนะ
คนนี้ใครครับเนี่ย
ไอเฮียเขาชอบชอบประมูลภาพ
ทำไมถึงชอบวาดเขาครับทั้งที่คุณก็พูดอยู่บ่อยๆ
ผมจะพูดถึงพูดบ่อยฮะวันเกิดเขาเพิ่งผ่านมายี่สิบสี่มีนาเนี่ย
เลยครับ เอาวันเกิดเขาด้วยนี่
ครับผม Happy Birthday ไปแล้วฮะ
ผมจำวัน วันเกิดเขาคุณจำได้แม่นเลยนะเนี่ย
จำแม่นะวันเกิดผมเขาก็ให้เค้กผมเป็นเค้กพ็อปฮะ
เหรอ
ผมก็ยังจำได้เลยฮะ
เค้กพ็อป
น้ำตาแทบไหลครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผมนั่นคุณคุณเริ่มพูดแล้วคุณเริ่มพูดแล้ว
แต่สุดท้ายก็เอาของจริงมาเซอร์ไพรส์
โอ้
มาหยอกมาหยอก
มาหยอกกัน
ไอ้นี่ใครครับเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากคุยกับมันเลยอ่ะผมนี่ผมไม่อยากคุยกับคุณจริงนะครับเนี่ย